ข้อ 121 ข้อใดไม่ได้อยู่ในคารวะ 6 ในพระพุทธศาสนา กไก่ เคารพในการปฏิสันถาร ขอไข่ เคารพในบิดามารดา คอควาย เคารพในการศึกษา งองู เคารพในความไม่ประมาท ตอบ ขอไข่ เคารพในบิดามารดา ข้อ 122 การแสดงออกถึงธรรมาคารวตาข้อใดถูกต้องที่สุด กไก่ ศึกษาพระไตรปิฎกอย่างละเอียด ขอไข่ ยึดพระธรรมเป็นหลักดำเนินชีวิต คอควาย บริจาคเงินสมทบทุนจัดพิมพ์หนังสือธรรมเพื่อชีวิต งองู ปรนนิบัติพระสงฆ์ผู้ทำหน้าที่เผยแผ่พระธรรม ตอบ ขอไข่ ยึดพระธรรมเป็นหลักดำเนินชีวิต ข้อ 123 ถ้าท่านมีโอกาสได้ถ่ายทอดชี้แจงพระพุทธศาสนา ให้แก่ชาวพุทธด้วยกันได้รับฟัง เพื่อความเจริญรุ่งเรืองของศาสนา ข้อใดท่านควรดำเนินการก่อนเป็นอันดับแรก กไก่ ผู้ใส่บาตรควรถอดรองเท้า ขอไข่ การทำบุญวันเข้าพรรษาควรถวายอาหารแห้ง คอควาย การเล่นการพนันในงานสวดศพเป็นสิ่งไม่ดี งองู การทำบุญทอดผ้าป่าไม่ควรเบียดเบียนผู้ขัดสน ตอบ คอควาย การเล่นการพนันในงานสวดศพเป็นสิ่งไม่ดี ข้อ 124 การคิดแบบอุปา ทมนสิการ จะให้ประโยชน์แก่ชาวพุทธอย่างไร ถ้าสามารถกระทำได้อย่างถูกต้อง กไก่ ความสงบแห่งจิต ขอไข่ การลดละเลิกกิเลสตัณหาทั้งปวง คอควาย การประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่ดีงาม งองู การพิจารณาร่างกายว่าเป็นสิ่งที่ไม่ยั่งยืนถาวร ตอบ คอควาย การประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่ดีงาม ข้อ 125 ข้อใดเป็นกิจเบื้องต้นที่สำคัญของพุทธบริษัทฝ่ายบรรพชิต กไก่ ช่วยเหลือเกื้อกูลต่อสังคมส่วนรวม ขอไข่ เป็นที่พึ่งแก่บุคคลที่ได้รับความเดือดร้อน คอควาย ศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัย งองู อบรมสั่งสอนประชาชนให้ตั้งมั่นอยู่ในคุณความดี ตอบ คอควาย ศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัย ข้อ 126 พระราชกรณียกิจของพระเจ้าอโศกมหาราชที่นับเป็นแบบอย่างที่ดีที่ควรยึดถือเป็นแบบอย่างสำหรับพระมหากษัตริย์คือข้อใด กไก่ ทรงออกผนวด ขอไข่ ทรงสร้างพระสถูปบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ คอควาย ทรงจารึกพระธรรมคำสอนบนเสาหิน งองู ทรงจัดสร้างสาธารณประโยชน์ต่างๆ ตอบ กไก่ ทรงออกผนวด ข้อ 127 พุทธศาสนิกชนยึดพระธรรมคำสอนเป็นหลักการดำเนินชีวิตเพื่อจุดประสงค์ใด กไก่ เพื่อให้เกิดปัญญารู้แจ้งเห็นจริงเกี่ยวกับชีวิต ขอไข่ เพื่อให้เชื่อเรื่องนรกสวรรค์ คอควาย เพื่อให้ซาบซึ้งจนสามารถเผยแผ่พระพุทธศาสนา งองู เพื่อให้เกิดศรัทธาต่อพุทธศาสนา ตอบ กไก่ เพื่อให้เกิดปัญญารู้แจ้งเห็นจริงเกี่ยวกับชีวิต ข้อ 128 ธรรมอันเป็นอุดมมงคลข้อใด ส่งเสริมให้นักเรียนเป็นคนฉลาด เป็นคนดี เป็นที่รักของผู้ใหญ่ และได้รับสิ่งที่ดีงามจากบัณฑิตเสมอๆ กไก่ การฟังธรรมตามกาล ขอไข่ ไม่โกรธเคืองต่อผู้ว่ากล่าวตักเตือน คอควาย การสนทนาธรรมตามกาล งองู วาจาเป็นสุภาษิต ตอบ คอควาย การสนทนาธรรมตามกาล ข้อ 129 คำว่า นวโกวาท หมายถึงการศึกษาสำหรับพระสงฆ์ประเภทใด กไก่ พระผู้ต้องปราชิก ขอไข่ พระสงฆ์ผู้มุ่งมั่นฝึกจิตอยู่ในป่า คอควาย พระสงฆ์บวชใหม่ งองู พระเถระชั้นผู้ใหญ่ ตอบ คอควาย พระสงฆ์บวชใหม่ ข้อ 130 ในทางพระพุทธศาสนาถือว่า พระธรรมวินัยเป็นสิ่งที่ต้องยึดถือแทนพระบรมศาสดา ภายหลังจากการเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้ว ข้อใดเป็นเกณฑ์ตัดสิน สิ่งที่เป็นธรรมวินัยไม่ใช่สิ่งแปลกปลอม กไก่ ธรรมที่เป็นไปเพื่อการละจากความสงัด ขอไข่ ธรรมที่เป็นไปเพื่อละจากความเพียร คอควาย ธรรมที่เป็นไปเพื่อละจากความมักน้อย งองู ธรรมที่เป็นไปเพื่อความสันโดษและดับทุกข์ ตอบ งองู ธรรมที่เป็นไปเพื่อความสันโดษและดับทุกข์ ข้อ 131 คนไทยส่วนใหญ่ไม่กล้าทำชั่ว เพราะมีความเชื่อในเรื่องกฎแห่งกรรม เหตุผลในข้อใดเป็นจริยธรรมระดับสูง กไก่ เพราะกลัวว่าตนเองจะได้รับผลชั่ว ขอไข่ เพราะมีตัวอย่างให้เห็นในชีวิตจริง คอควาย เพราะมีคำสอนที่บอกเล่าต่อๆมา งองู เพราะการทำความชั่วจะทำความเดือดร้อนให้แก่ตนเองและผู้อื่น ตอบ งองู เพราะการทำชั่วจะทำความเดือดร้อนให้แก่ตนเองและผู้อื่น ข้อ 132 การฝึกสมาธิเบื้องต้นสำหรับคนทั่วไปที่สามารถปฏิบัติได้ตลอดเวลา คือวิธีการในข้อใด กไก่ พุทธานุสติ ขอไข่ อานาปานสติ คอควาย ธรรมานุสติ งองู สังฆานุสติ ตอบ ขอไข่ อานาปานสติ ข้อ 133 กรณีที่พระสงฆ์บางรูปเผยแผ่หลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าบิดเบือน หรือไม่ถูกต้องตามความเป็นจริง ท่านจะตรวจสอบความถูกต้องนั้นด้วยวิธีการใด กไก่ ถามพระภิกษุสงฆ์ ขอไข่ ถามท่านผู้รู้ทั้งหลาย คอควาย ค้นคว้าพระไตรปิฎก งองู ลงมือปฏิบัติแล้วค่อยศึกษาค้นคว้า ตอบ คอควาย ค้นคว้าพระไตรปิฎก ข้อ 134 ข้าราชการที่ดื่มสุรา เมาไม้ และชอบยืนปัสสาวะไม่เป็นที่ บุคคลประเภทนี้ขาดธรรมะข้อใด กอไก่ สัปปุริสธรรม ขอไข่ บุคคสัญญาตา คอควาย ธรรมคุ้มครองโลก งองู ธรรมมีอุปการะมาก คอควาย ธรรมคุ้มครองโลก ตอบ คอควาย ธรรมคุ้มครองโลก ข้อ 135 ธรรมอุปการะมาก หมายถึงข้อใด กอไก่ สติสัมปชัญญะ ขอไข่ การทำความดี คอควาย การไม่เผลอตัว งองู การไม่รอบคอบ ตอบ กอไก่ สติสัมปชัญญะ ข้อ 136 เศรษฐกิจพอเพียง ทำให้ไม่มีหนี้สิน ผู้ใช้หลักการข้อนี้ใช้ธรรมะข้อใดในการทำให้เกิดสุข กอไก่ กัลยาณมิตร ขอไข่ ปริสัญญตา คอควาย ความสุขของคฤหัสถ์ งองู อวิโรธนะ ตอบ คอควาย ความสุขของคฤหัสถ์ ข้อ 137 การปฏิบัติต่อไปนี้ ข้อใดแสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้มีหิริโอตตัปปะอย่างแท้จริง กอไก่ ไม่ทำชั่วเพราะละอายและเกรงกลัวความชั่ว ขอไข่ ไม่ทำชั่วเพราะละอายและเกรงกลัวคนอื่น คอควาย ไม่ทำชั่วเพราะกลัวถูกนินทา งองู ไม่ทำชั่วเพราะใจไม่ชอบ ตอบ กอไก่ ไม่ทำชั่วเพราะละอายและเกรงกลัวความชั่ว ข้อ 138 จริยธรรมสำหรับพัฒนาบุคลิกภาพข้อ 1 คือการรู้จักประมาณ ข้อความต่อไปนี้ข้อใดเป็นความหมายของการรู้จักประมาณตน กอไก่ การรู้จักความต้องการและความสามารถของตน ขอไข่ รู้จักความพอเหมาะพอดีในสิ่งที่ตนมีอยู่ รวมทั้งกำลังความสามารถและความเป็นอยู่ของตน คอควาย รู้จักฐานะครอบครัวตน งองู มีสติสัมปชัญญะในการคิด การพูด และการกระทำของตน ตอบ ขอไข่ รู้จักความพอเหมาะพอดีในสิ่งที่ตนมีอยู่ รวมทั้งกำลังความสามารถและความเป็นอยู่ของตน ข้อ 139 ถ้าท่านมีความจำเป็นต้องไปฟังสวดอภิธรรมศพ พระสงฆ์ที่มรณภาพ การทำความเคารพควรปฏิบัติอย่างไร กอไก่ กราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ ขอไข่ หมอบกราบในลักษณะคว่ำมือราบเสมอพื้น คอควาย ไหว้นอบน้อมโดยนิ้วหัวแม่มือจรดปลายจมูก งองู นั่งสงบนิ่งพร้อมทั้งตั้งจิตระลึกถึงพระคุณท่าน ตอบ กอไก่ กราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ ข้อ 140 คำว่าศีลในคริสตศาสนา หมายถึงอะไร กอไก่ ข้อห้าม ขอไข่ ข้อควรปฏิบัติ คอควาย พิธีกรรม งองู ศรัทธา ตอบ กอไก่ ข้อห้าม